สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่า กำลังสี มอบหัวหมูบ่แม่ มอบหมู
มอบหมู
มอบหมูพี่น้อง
มอบหมูขอบเคย
มอบหมู
ไอ้ซักเขากินนะไปกินอะไรบ้านนี้มันสิเว้าเรื่อง
มาฮอดเฮือนเจ้าสาวแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังมอบหมู อันนี้ก็สิเป็น พ่อมินนี่เนาะเป็นหมอสื่อมอบหัวหมูมอบหมูนั่นแหละพี่น้องหมูขอบเคย
หมูเป็นโต หมูขอบเคย
นั่นน่ะก็สิเป็นเจ้าภาพทางฝ่ายหญิงเนาะ
เอาเพื่ออันดำแสขาวนี่สีหนักยังไงก็ได้
จะพูดใหญ่จะพูดใหญ่
อันนั้นดอง
อันนั้นโฮมเบิด
ดองทางผู้หญิงเนาะไปแต่งคันคอให้ไทเฮาน่ะแม่
เจ้าหันแล้วไปแต่งไปถามเจ้าขันยืมขันเจ้า
ในบ่แล้วให้เขาเจ้าแต่งให้โลด แต่งคันคอนั่นแหละมีหยังแหน่
ดีแล้วมันน่ะ มันก็ง่ายขึ้น
สันบ่โอ้ยมันก็ง่ายแล้วขนาด
ป้าเธอนี่ละคู่ก็ได้
อันนี้ก็สิเป็นเจ้าภาพทางฝ่ายซ้ายเฮาเนาะมาจากฝ่ายซ้าย เคยกลางจัดหนักมัน เป็นมืออ่อน เป็นมืออ่อนลิ้น
เดี๋ยวไปหายายแมว
เห็ดมือ เห็ดมือนักๆโลดนะ
เอามือนักๆโลดเคย
ว้ายบัดมาทางเจ้าของบัดคือมือนักแท้
สงสัยสิมาโฮมเคย ใช่เดี๋ยวโฮมเคย
อันนี้นะถือว่าบ่เว้าไปบ่อนอื่นซะแต่ว่ามันเขาเอากันแล้วก็ว่าแม่นมันรู้จักแล้วว่ามันได้แล้วเฮาฮู้ว่าได้แล้วนะเฮาก็สิส่ง บ่ต้องเข้าว่าไปแนวอื่น
พี่ส่งมาพี่โล
เออ ตัวนี้แหละเพิ่นสิเว้าฮีตเว้าของ เว้าฮีตเว้าของเว้า ประเพณีของแต่ละบ่อนแต่ละบ้าน
แม่นทั้งนี้มอบประเพณีทั้งนี้
เออ
เจ้าโป๊กขาลายบ่เจ้าฝ่ายทางพวกบ่ว่ามา
แต่เฮาก็บ่ได้จะเว้ายากเว้าช้าปานใดเพราะว่ามันเขา
ให้เขาเป็นเพื่อนเป็นซ่านเขาหมั่นเขาแก่นน้ำกัน
เวลาของเฮา เออ เว้าตามเขาเว้าโลด
เชิญเชิญเชิญ เพิ่นคือสิสอนแรงแล้ว
จักแล้วฮู้จักแล้ว
เออ
เพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นแล้วแล้ว
เขาเว้าแล้วเขาว่า90,000
โดย
บ่ใช้เลยแม่มันน่ะ
เจ้าแม่มา
ข้างเขาได้ข้างบ่มันขึ้นเท่าใด
เรามันขึ้นรถ
90,000 นั่น
พวกมึงนี่สองนะ
70,000 70,000 ว่าจะได้จังอ่ะ
ว่าให้เพิ่นเว้ามาเพิ่นเชิญเจ้ามาดอก หลังจากเก้าเก้านี่ขึ้นพร้อมน่ะ 7,000
70,000 <laughs> ห่วย คันว่าขึ้นพร้อม 7,000 มันก็ห่วยเนาะ
ก็ขออนุญาตนำเนาะ อันนี้นะ คันว่าเบิ่งหนึ่ง ทางนั้นเป็นกงเป็นเหงาเนาะ ทางผู้ข้าได้มาฮ้องมาขอ เรื่องว่าสิย่อกันได้กันนั่นฮู้แล้ว แต่ผู้ข้าขออนุญาตนำพ่อนำแม่ ก็ตามลูกหลานบอกมาเนาะ ให้เฮาได้ยิน ค่าดองสินสอดทั้งหมดน่ะ 90,000 เนาะ ถืกติแม่ดอง แล้วก็มื้อนี้เนี่ยขอขึ้นพร้อมตัวเฒ่า 20,000
พ่อหมูนี่
แม่น
พ่อหมู
ยังค้างอยู่ 70,000 เงินน่ะ
บ่แล้วมื้อมาแต่งเด้
มื้อมาแต่งขึ้นอีก 70,000 ก็ถือว่าแล้วหมดนะ เข้าใจ มันเป็นสองกัก หรือว่ามื้อนี้บ่ทันเอาก็ให้พ่อเว้า
ในเก้านั่น
ในเก้านั่น บ่เอาดอก มื้อนี้มันได้น้อย ถ้าเอาเก้ามื้อเดียวก็บอก ก็ขอขอบใจนำแม่ดอง ก็บ่ทันเอามื้อนี้ก็ได้
ไม่เอาบ่ ไม่เอาละไหน ยกเอา
ว่าสิตัดสินใจทางเดียวมันก็บ่คัก ก็ต้องพร้อมกัน มันเอกภาพกัน
หาวันซะก่อน มันได้บ่ได้ จังอันนั้น จังเรื่องอัน
มีบ่ หรือว่าให้มีแต่พวกปลาทูหรือว่าใดๆ ตรงนี้
มันก็ธรรมดา มันก็มีงัวเป็นงัวตาย ถ้างัวเป็นนั่น ถ้าเขาบ่อยู่ดี มีสุขนำกัน ฮั่งมีดีได้ ก็ถือว่าบ่เกี่ยว มีแต่งัวดองอย่างเดียว
งัวตัวนั้นน่ะอยู่บ่ที่นี้ นี้จังถาม
นี้จังถามตัวนั้น
แต่ว่าเป็นเงินอันที่ว่าอันงัวอันนี้เนาะ มันก็เรื่องเนาะ ไผก็สิเข้าใจอยู่ดอก
งัวตายงัวแต่ง
ให้เจ้าโคตรตานะ
บ่เข้าใจก็เว้าฟังก็ได้
ก็ต้องมี
ต้องเว้าฟัง
ก็เรียกว่างัวผักสูงโต
กันเด้
รวมบ่ รวมเบิดจักโต
แม่ลูกสิแต่ง
แล้วเพิ่นอ่านสิ แล้วเพิ่นอ่านนี่สิ ให้มันละเอียดนั่นแหละ
ให้ละเอียด เป็นขั้นตอนไปเด้ ว่าทางนั้นรับบ่แล้ว
แต่งจังมาขึ้นอีก อันนี้คือ
ว่าตัวนั้นมีแต่ผักสู มันเมื่อกินดองหั่นก็จบ
ผักสู มันก็ยังมีของงัวสองตัวครับ งัวตายตัวนึง งัวเป็นตัวนึง
จบตัวนี้งัวเนาะ มาหม้ออีพอก็ต่อตัวใหม่
เข้าแล้วก็หัวนี่จะเข้าเดียว
แล้วเนาะ ผ้าเขา 12 แล้วเนาะ ผ้าเขา 12 ສອງພາ ເພາະວ່າອ້າຍນ້ອງຫຼາຍ ໂຕສຳຄັນນັ້ນຫົກ ໂຕນັ້ນກໍຫົກ ພາລະຫົກ ສຳຄັນກໍຫົກ. ຄັນຢ່າງບໍ່ໄດ້ນັ້ນ ສົມມຸດວ່າໄກ່ນັ້ນ ພາສຳຄັນນະ ໃຫ້ມັນໄດ້
ຫົກໂຕ
ໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງຄ່ອຍເວົ້າກັນກໍໄດ້ ບັດເຮົາມື້ກໍຈະຄ່ອຍເວົ້າກັນກໍໄດ້
ຫົກເນາະ.
ຢ່າງບໍ່ໄດ້ກໍສອງໂຕກໍໄດ້ ໂຕນັ້ນແຫຼະ ເອົາເງິນເຫຼືອຫັ້ນຈັ່ງເອົາເງິນແທນ ພາລະກໍແມ່ນເອົາເງິນແທນ.
ພາເທົ່າໃດບັດນີ້ເງິນ?
ພາສ່ຳໄກ່
ພາລະ
ສ່ຳລາຄາໄກ່ບໍ່?
ໄກ່ນີ້ລະ ຄັນເງິນບາດກໍ 40 ບາດ ກໍ 10,000.
ພາລະ 10,000 ເນາະ.
ເວົ້າກັນວ່າມັນ
ຫາກຄັນພາສຳຄັນນະ ໃຫ້ມີທັງໄກ່ທັງເງິນພ້ອມໄດ໋.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າມີແຕ່ໄກ່ແລ້ວ
ອັນນີ້
ທັງໄກ່ທັງເງິນ ໂຕພາລະນະ ໃຫ້ມີເງິນແລ້ວກໍແລ້ວ
ມີແຕ່ເງິນທັງໄກ່
ມີເງິນແລ້ວກໍແລ້ວ.
ລວມແມ່ນຫົກພາບໍ່ໄກ່?
ຫົກພາໄກ່ ຫົກພາເງິນ ຫົກພາໄກ່.
ບໍ່ແມ່ນ ເຈົ້າຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ໃນຫົກພານະ ຄັນວ່າມັນບໍ່ມາຫາບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ໄດ້ແຕ່ພາສຳຄັນ ພາພໍ່ພາແມ່ສອງພາ ຕົວນັ້ນຄືໄກ່ກົມ ນ້ອຍບໍ່ ເຫຼືອຫັ້ນເອົາເງິນແທນກໍໄດ້.
ເພີ່ມເງິນ
ນັ້ນແຫຼະວ່າກັນເງິນແທນ ເຈົ້າວ່າພາລະ 10,000 ນັ້ນແຫຼະ ມັນກໍລວມແຕ່ 120,000 ຄືເກົ່ານັ້ນແລ້ວ.
ຮະ? ເງິນຂຶ້ນໂລດ
ເກົ່ານັ້ນແລ້ວ ບໍ່ເງິນແທນນັ້ນວ່າ
ໃຫຍ່ນີ້
ແຕ່ງໄດ້ແຕ່ຫົກພາ ໂຕເຫຼືອ 6,000 ເອົາເງິນແທນຊະ.
ອ້າວ ຕໍ່ໄປ ຈົບຕົວນີ້
ແມ່ນແຕ່ເຮົາ
ບາດນີ້ເລື່ອງໂຕເຮົາຈະມາຮອດ
ໂອ້ ຊື່ໄດ້ນີ້
ໃຜມັນກໍເຄີຍແຕ່ງລູກແຕ່ງຫຼານຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ
ກໍໃຫ້ມັນສົມມາພາຄວນ ສົມມຸດວ່າເອົາສ່ຳຄ່ານ້ອງໜຶ່ງຂຶ້ນມາ ຈັ່ງຊີ້ນະ ນີ້ຄັນວ່າສ່ຳຄ່ານ້ອງໜຶ່ງນີ້ລະ ມັນກໍ
ບໍ່ໄດ້ຄ່າ
ຫຼາຍໄປມາກ ບໍ່ໄດ້ຢາກໃຫ້
ວ່າເລີຍ
ວ່າມອບມາທາງນີ້ໝົດ
ວ່າຊິເວົ້ານະສ່ຽວ ເວົ້ານະ ຄັນວ່ານັ້ນແຫຼະ ເອົາ ມອບມາເລີຍ ໃຫ້ມັນແລ້ວ ວ່າຄຳວ່ານ້ຳ ມຶງກໍເວົ້າມາຕິເຮີ້ຍ.
ໃສ່ເສື້ອ
ມອບໃຫ້ງົວຕົວນັ້ນນະ
ໃສ່ປີ້ງຊຸດແລ້ວເທີ່ยว
ວ່າເຂົາ
ແຕ່ວ່າເພິ່ນເວົ້າຂາດກ່ອນ.
ຄັນວ່າແນວນັ້ນກໍໄດ້ ຄັນວ່າ
ເອົາເງິນ
ຂຶ້ນງົວແລ້ວນີ້ ມອບມາໃຫ້ເບິດ ຖ້າເຂົາຢູ່ ເອົາແຕ່ເງິນກັບໄກ່ມາໃຫ້ ແລ້ວຄ່ອຍຊິແຕ່ງ.
ເວົ້າຂາດກ່ອນນະ ສອດຕົວນີ້ນະ.
ໃຫ້ທາງນັ້ນ
ນີ້ເທົ່ານັ້ນ
ເລີຍມາ
ແຕ່ວ່າຂໍແລ້ວເຮົາກໍບໍ່ທັນວ່າໃຫ້ ນີ້ເທົ່ານັ້ນ. ບາດນີ້ມື້ເດ້ ມື້ຫາມື້ຫາ ຖາມອາຈານເພິ່ນ
ໂປດຫາລາວໂດນນຳເທົ່າ
ເທົ່າໃດ ເດືອນໃດ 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 ເອົາລະເມີຊິແຕ່ງ ເອົາເດືອນໃດ
ຮັບໄດ້
ເດືອນໃດ
ທາງນີ້ວ່າກ່ອນແລ້ວທາງນັ້ນ
ວ່າກໍທາງ
ນີ້ນະ
ທາງນີ້ມັນຈະເວົ້າເລື່ອງຫຼາຍປີ
ວ່າເດືອນ 2 ເດືອນ 2
ກັນອີກແລ້ວ
ທາງນີ້ຫາ ທາງນີ້ມາ
ໃຫ້ທາງນັ້ນການມາກ່ອນ
ທາງນີ້ຈະລັນນຳ
ທາງນີ້ຈັ່ງຊິລັນນຳ ທາງນີ້ບໍ່ທັນ
ທາງນີ້ເຂົາເຈົ້າມາຂໍໄດ໋ ເຮົາວ່າມື້ອື່ນນີ້ຊຸມເຈົ້າກໍຂໍຍົກຕົວ
ແມ່ນແຫຼະ.
คันท่านเจ้า 11 ค่ำ
เดือน 12
11 ค่ำเดือนใด
เดือนนี้
12
ทันบ่ ตัวทันบ่ ทันแล้วก็เดือน 2
เป็นไง เดือนนี้ทันบ่ 11 ค่ำ
ตอบก่อน
มันก็บ่ทันแล้ว
เดือนนี้บ่ทัน
บ่ทัน บ่ทัน
เดือนนี้ขอไว้ก่อน บ่ทัน แต่สิมานำกันมื้อนี้ก็เกือบเพลเลย
บ่ มื้อฮือได้ 11 ค่ำ
เออ
สองมื้อได้นี่ มีห้าได้เลย
ขอนำพ่อนำแม่
เนาะ ฟังเด้อ ฟังเด้อ
อันนี้แหละ เฮาสิถามคืนทางพ่อทางแม่ซะก่อนเนาะ
ของมา 7 ค่ำเดือน เดือนหยัง
เดือน 2 7 ค่ำ
เพื่อเฮาจะหมู่เจ้าสิค้นคว้ากันนี่แหละ คันจะเอาค่ำหนึ่ง
ต้องทันอีก 2 เดือน
7 ค่ำซะ 7 ค่ำเดือน 2
ออกใหม่ 7 ค่ำเดือน 2
เนาะ อันนี้ขอจะเลยมาเนาะ
ผัวเมียเขาถูกต้องเนาะ
ขออนุญาตจักหน่อยนะ
วันแต่งพี่น้อง วันแต่งดองนะออกใหม่ 7 ค่ำเดือน 2
เขามีแต่ลั่นกับลั่น เขาว่าบ่มีเลยตาย แม่นบ่ ว่าได้
เออ
7 ค่ำ 7 ค่ำเพิ่นเว้าแล้ว เจ้าโค
เดือน 2 มา 7 ค่ำทันบ่
เดือน 2 น่ะได้
ทัน ทัน
เดือน บ่ได้ทัน เดือน 12 เดือน 12 เดือน 1 เดือน 2 ยังอีกเดือนปลาย
มื้อ 11 มาบ่ทันเลย
ท่านประธานเพิ่นให้มันเอาเจ้า
คันบ่มีก็เอาเงินให้เขาเจ้าไปซื้อเอา เออ เขามาซื้อก็ได้ เงินพาเข้านั่นล่ะก็เขาไปซื้อเอาโลด เออ ยันว่าบ่แล้ว แล้วเพิ่นสิคร้านมาแล้วล่ะ เอาถามมามื้อ 7 ค่ำโลด
สิมอบมาเพิ่นบ่ได้ มอบให้เจ้าเป็นผู้เว้า
โอเค โอเค
ท่านพาเขาทั้งหมดนั้นสิมอบทั้งนี้
สอง 7 ค่ำ
พวกข่อยสิเอาไก่ครับ มือแดง มือแดง
มา 7 ค่ำ
นั่น 12 น่ะ
บัดมันใกล้มาแล้วจังเว้ากันก็ได้ คันว่าสิจดก็จด บ่จดแล้วก็ถ้าฮอดใกล้มาแล้วเฮามาเว้ากัน มีไก่
จดแล้ว นายบ้านเพิ่นบันทึกไว้
พี่น้องเอ้ย เขยกลางนี่หูแดงแล้ว เขยกลางค่ะนี่ โดนไปหลายเป๊ก เขาเจ้าขอเงินค่าซื้อสวม 1,000 พี่น้องเอ้ย น้องเอ้ย เขยกลางนะ รอบสอง
ระวังลงเลขเด้อ
<laughs> เย็นรอบสองก็ยังเย็นบ่เป็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
รอบสองพี่น้อง
รอบสองก็ยังบ่เป็นอยู่ จัดหนักๆ โลดละบ่าว เฮ็ดมือหนักๆ โลด
ແລ້ວໄດ້ນີ້ເນາະ.
ເຮັດບົດບັນທຶກພີ່ນ້ອງ.
ອ່ານນັ້ນແຫຼະ ກັນ
ອ່ານກັນໄດ້
ແລ້ວກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ເຂົາເຈົ້າຊິອ່ານດອກ.
ບົດບັນທຶກ.
ເວົ້າກັນໂລດ.
ກັນເອົາ ຍິນບໍ່ສຽງ ບອກໄດ້ຢູ່ຫຼັກເຈັດກ່ອນໄດ້ກໍ
ອາຊີບທຳນາ.
ນັກໂທດໄດ໋ຕະກີ້ໄດ໋ ນັກຮຽນນັກໂທດໄດ໋ ແມ່ນທຳມະດາໄດ໋ຕະກີ້ເຂົາຮຽນ. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນທຳມະດາໄດ໋.